ตามาชมงานติดตั้งจอ Android นะครับสำหรับนิสสันนาวราเอ็นพาร้อพร้อมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ครับตำแหน่งนี้นะครับพมกับกล้องถอยนะครับเดี๋ยวมาดูกล้องถอยครับเข้าเคียร์ถ่ายกันหน่อยครับกล้องถอยมีเส้นการระยะแบบนี้นะครับหน้าจอใหญ่ขนาด10นิ้วแรม6นะฮะตัวนี้ฮะ6 64นะครับนี่ฮะดูใก,ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ พอเราเปิดไฟหลีนะฮะไฟด้านข้างจะขึ้นแบบนี้เร่งเสียงเบาเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับแบกได้โฮมได้นะครับเป็นระบบสั่งเสียงไทยครับแต่งรถเพชรบูรณ์นี่นะครับแต่งรถเพชรบูรณนะ์ฮะ ฝากช่องแต่งรถน้ำไว้ด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับการเรียกดูกล้องหน้าก็๋ยวดูฮะเปิดที่นี่ฮะเปิดที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับนี่ครับกล้องหน้าคือกล้องตัวนี้ฮนะมีการบันทึกอยู่นะครับสังเกตน,นะไฟล์ที่บันทึกมีมกังกระพริบแบบนี้ครับโอเคนะครับเรียบร้อยมี Android Auto Apple CarPlay Play Store ดาวโหลดแอปพลิเคชันมีแมปด้วยนะครับ สามารถเปิดได้2แอปพลิเคชันนะครับเดีย๋ยวเปิดแมปอีกหนึ่งแอปพลิเคชันฮะสามารถแบ่งหน้าจอตรงนี้ฮนะตรงนี้เปิดแมปนะครับเดี๋ยวผมเปิดแบ่งหน้าจอแบบนี้ฮนะตัวนี้ approaches YouTube ฮนะเนีย่ยเล่น2แอปแบบนี้เลยนะครับสะดวกนะฮะสำหรับใครที่สนใจงานติดตั้งจอ Android นะครับตรงรุ่นนะครับในนิสสันนาวรา np 3 0 0ตัวนี้ก็วอลล์อหน้าร้านหรือ inbox อินบ x ็อกสอบถามได้เลยนะครับ